ย้อนกลับไปในปี 1969 ที่เหมืองถ่านหินนอกหมู่บ้าน Rzhavchik Tisulskago ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาค Kemerovo ของประเทศรัสเซีย ได้มีการค้นพบโลงหินอ่อนที่ออกแบบอย่างประณีต มันคือความลับที่นักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียตได้ปกปิดเอาไว้ ภายในโลงนั้นพบศพของมนุษย์ ที่มีอายุย้อนกลับไปถึง 800 ล้านปีก่อน มันคือร่างของหญิงสาวแสนสวยซึ่งได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ผู้คนจำนวนมากมองว่า เรื่องราวนี้เป็นการแต่งขึ้นจากเทพนิยายเรื่องสโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ด แต่บางคนก็แย้งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง และนักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียตก็สมคบคิดกับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อปกปิดการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ Next ในวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูเรื่องราวอันลึกลับที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซีย โดยจะกล่าวถึงตำนานการค้นพบโลงศพหินอ่อน ซึ่งกล่าวกันว่าศพในนั้นคือเจ้าหญิงทิซูน ตำนานนี้เกิดขึ้นในปี 1969 เมื่อคนงานเหมืองท้องถิ่นในหมู่บ้าน Rzhavchik Tisulskago ได้มีการค้นพบโลงศพหินอ่อนที่ประดิษฐ์อย่างประณีต โดยมันถูกพบอยู่ในเหมืองใต้ดินที่ลึกประมาณ 70 ฟุต ซึ่งโลงศพนี้มีศพมนุษย์ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์อยู่ภายใน หลังจากที่คนงานเหมืองค้นพบโลงศพหินอ่อนที่ลึกลับนี้ อเล็กซานเดอร์ มาซาลิจินาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ ได้สั่งให้เหมืองแห่งนั้นหยุดงานทันที หลังจากนั้นก็ได้นำโลงศพขึ้นสู่พื้นผิว และเมื่อเริ่มทำการเปิดมันออก ด้วยการค่อยๆขูดผงหินปูนออกจากขอบโลงศพ แต่ในขณะที่พวกเขาพยายามเปิดโลงศพอยู่นั้น เมื่อโลงศพถูกความร้อนจากดวงอาทิตย์ มันทำให้ผงที่อุดรูต่างๆอยู่นั้นละลายลง หลังจากนั้นก็มีของเหลวแปลกๆค่อยๆไหลออกมาจากภายในโลง และในโลงศพนี้ก็มีศพของหญิงสาวที่มีใบหน้าอันงดงาม ดูเหมือนว่าเธอจะมีอายุประมาณ 25 ปีถึง 30 ปี ส่วนสูงประมาณ 170-180 เซนติเมตร สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือศพดังกล่าวนี้ ถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ในของเหลวสีชมพูและสีน้ำเงินอันลึกลับ ดวงตาสีฟ้าของหญิงสาวนั้นเบิกกว้าง เธอมีมือที่ซีดจางและเล็บที่ตัดอย่างประณีต โดยเธอสวมชุดลูกไม้สีขาวซึ่งปักด้วยดอกไม้ สิ่งเหล่านี้ทำให้รูปลักษณ์ของเธอดูสง่างามเหนือกาลเวลา อีกทั้งยังพบว่ามีสิ่งของวางอยู่ใกล้กับศีรษะของเธอ โดยมันคือวัตถุโลหะสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กซึ่งรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือในยุคปัจจุบัน แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคืออะไร สภาพศพนี้ไม่มีการเน่าเปื่อยใดๆ มันเสมือนราวกับว่าหญิงสาวคนนี้แทนที่จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับดูเหมือนเธอนั้นกำลังนอนหลับฝัน ซึ่งคนงามผู้นี้ได้รับการขนานนามว่าเจ้าหญิงแห่งทิซูล หลังจากที่เปิดโลงศพแล้วผู้คนหลายสิบคนในบริเวณนั้นก็มารวมตัวกันเพื่อดูหญิงสาวที่เลอโฉม และเจ้าหน้าที่เขตท้องถิ่นเมื่อทราบถึงเรื่องราวการค้นพบดังกล่าว ภายใน 24 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ของรัฐในมอสโกก็ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์สีแดงไปเก็บโลงศพนี้ แต่เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์นั้นไม่สามารถยกโลงศพที่มีน้ำหนักมากได้ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจนำของเหลวสีชมพูและสีน้ำเงินออกไป จากนั้นเมื่อเทสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วสภาพศพของเธอก็มีสีดำคล้ำขึ้นมา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่นำของเหลวลึกลับนี้เทกลับเข้าไปในโลงศพนั้น ศพก็กลับมามีรูปร่างเหมือนจริงอีกครั้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงปิดโลงศพและส่งเฮลิคอปเตอร์ลำที่ใหญ่กว่าไปขนโลงศพ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ถูกส่งไปกักกันสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้อีกด้วย และพยานที่พบเห็นเหตุการณ์นี้ก็ถูกรวบตัวและถูกกักตัวเป็นเวลาหลายวัน ในระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐแนะนำประชาชนว่า อย่าพูดถึงการค้นพบที่แปลกประหลาดนี้อีกต่อไป ต่อมาศาสตราจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากเมืองโนโวซีบีส ก็ถูกเชิญมาเพื่อให้ตรวจสอบศพนี้ หลังจากตรวจสอบศพแล้วได้ข้อสรุปที่ว่า การค้นพบครั้งนี้จะปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลก ศพและโลงศพนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า 800 ล้านปี ผู้หญิงที่อยู่ในโลงศพนี้มีอายุมากกว่าเหมืองถ่านหินที่พบร่างเธอด้วยซ้ำ เรากำลังพยายามคิดว่าเจ้าหญิงองค์นี้จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ซึ่งอาศัยอยู่อย่างน้อย 800 ล้านปีก่อนโดยอยู่ในช่วงยุคพาลีโอโซอิก นอกจากนี้ยังมีข้อสรุปเพิ่มเติมอีกว่า การค้นพบครั้งนี้ได้หักล้างทฤษฎีวิวัฒนาการของชาวดาร์วินไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งชาวดาร์วินนั้น เป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษผู้ทำการปฏิวัติความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับที่มาของสิ่งมีชีวิต และข้อเสนอของเขาเกิดขึ้นในปี 1859 โดยเสนอทฤษฎีซึ่งเป็นทั้งรากฐานของทฤษฎีวิวัฒนาการสมัยใหม่ และหลักการพื้นฐานของกลไกการคัดเลือกโดยธรรมชาตินั่นเอง จากนั้นต่อมานักวิจัยก็ได้ทำการตรวจสอบวิเคราะห์ผ้าที่ใช้ทำชุดของเธอ พวกเขาเกิดความงุนงงเป็นอย่างมาก เพราะไม่สามารถระบุลักษณะและอายุของชุดได้ และสรุปว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตผ้าไม่เป็นที่รู้จัก อีกทั้งยังมีความก้าวหน้ากว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นเป็นอย่างมาก และนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุของเหลวสีชมพูและสีน้ำเงินที่ใช้ในการเก็บรักษาศพได้ อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์ในหลายปีถัดมาก็สามารถระบุว่า ส่วนประกอบสองส่วนของของเหลวคือหัวหอมและกระเทียม จากนั้นต่อมาหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นก็ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับการค้นพบนี้ ทุกคนเริ่มคิดว่านี่อาจเป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการค้นพบนี้และจะไม่มีใครรู้อะไรไปมากกว่านี้แล้ว แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น เมื่อมีกลุ่มผู้ชายที่ใส่ชุดสูทสีเทากลับไปที่เมืองและเริ่มเข้าค้นอาคารและบ้านเรือนของผู้คนในหมู่บ้าน โดยยึดสิ่งพิมพ์ทั้งหมดที่มีบทความดังกล่าว พวกเขาปฏิเสธการดำรงอยู่ของเจ้าหญิงและพยายามที่จะปกปิดมัน ไม่เพียงเท่านี้เมื่อทางการโซเวียต ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ลงมายังพื้นที่เพื่อปิดบังการค้นพบลึกลับนี้ พยานหลายคนถูกข่มขู่ด้วยข้อหายุยงปลุกปั่น และยังมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับบุคคลที่พบเห็นโลงหินอ่อนดังกล่าว ตัวอย่างเช่นมีชาวบ้านคนหนึ่งที่รณรงค์ให้เปิดเผยความจริงของเรื่องนี้ แต่เขากลับเสียชีวิตอย่างลึกลับหลังจากที่เขาเขียนจดหมายถึงสมาชิกคณะกรรมการกลางของรัฐบาล อีกทั้งยังมีพยานที่พบเห็นเหตุการณ์หลายสิบคน ได้เสียชีวิตอย่างลึกลับจากอุบัติเหตุรถชน โดยเกิดขึ้นภายใน1 ปีหลังจากการค้นพบนี้ และยังมีเรื่องราวประหลาดที่เกิดกับคนงานเหมืองที่เป็นคนเปิดโลงศพอีกด้วย โดยเล่าว่ามีคนงานเหมืองคนหนึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นและไม่สนใจความระมัดระวัง จึงจุ่มนิ้วลงในของเหลวแล้วชิมมัน สัปดาห์ต่อมามันเป็นเหมือนฝันร้ายสำหรับชายคนนี้ เมื่อเขากลายเป็นคนเสียสติ และในฤดูหนาวในคืนที่หนาวเหน็บของไซบีเรีย ชายคนนี้ก็นอนเหมือนตัวแข็งตายอยู่นอกประตูบ้านของตนเอง ต่อมา4 ปีให้หลังจากการค้นพบเจ้าหญิงทิซูน เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ทำการขุดค้นอย่างลับๆในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ6 กิโลเมตร สถานที่ดังกล่าวถูกปิดล้อมโดยทหารติดอาวุธ คนงานที่ได้รับการว่าจ้างให้ขุดค้นสถานที่นี้ได้รับคำเตือนว่า อย่าพูดถึงสิ่งที่พวกเขาพบเห็น แต่หลายปีต่อมาคนงานคนหนึ่งบอกผู้คนขณะมาว่า พวกเขาได้ขุดสถานที่ฝังศพโบราณที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับโลงศพ พบโลงศพอีก3โลงที่คล้ายคลึงกับโลงแรกในการขุดค้น ข้อมูลใหม่นี้ก่อให้เกิดคำถามระลอกใหม่ตามมามากมาย แม้จะผ่านกาลเวลามาหลายทศวรรษ ผู้คนก็ยังคาดเดาเกี่ยวกับศพในโลงที่พบนี้อย่างแพร่หลาย บางคนมองว่าผู้หญิงคนนั้นอาจเป็นมนุษย์ต่างดาวจากกลุ่มดาวลูกไก่ แต่อย่างไรก็ตามจากการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมในเวลาต่อมา พบว่าเธอนั้นเป็นมนุษย์ แต่เธออยู่มานานกว่า 800 ล้านปีได้อย่างไร บางคนเชื่อว่าเธอเป็นเหยื่อของพิธีกรรมหรือการทดลองโบราณ และยังมีทฤษฎีสมคบคิดที่อ้างว่า การค้นพบนี้พิสูจน์ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้วิวัฒนาการแต่เราและบรรพบุรุษของเรามีหน้าตาเหมือนกันมาหลายล้านปีแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นได้อาศัยอยู่บนโลกเรา มานานกว่าคำกล่าวอ้างทางวิทยาศาสตร์ และบรรพบุรุษของมนุษย์ไม่ได้วิวัฒนาการมาจากลิงแต่มาจากอวกาศหรือนอกโลกนั่นเอง อย่างไรก็ตามความจริงเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคโบราณ